อืม ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปสู่การอ่านประโยคนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกอันนี้ก่อน เดี๋ยวพี่ช้างน้อยเขาจะสอนอะไรเนาะ อ่ะ ตัว e เสียงเอใช่ไหมคะ เอกับ d ออกเสียงเป็น เอ คำแรกก็จะอ่านว่าอะไรคะ bed คำที่สอง f นำหน้า fade ต่อไปคำที่สาม late ต่อไปตัว r rate อ่ะ ต่อไปค่ะ ted และตัว w wet นะคะ อันนี้คือถ้าเจอ เอ d ปุ๊บออกเสียง เอ นะคะ อ่ะ ต่อไป อ่า พี่ช้างน้อยสอนอีกแล้ว อ่ะ เอ เก เอก อ่ะ เอ เก เอก คำแรกก็ egg คำที่สองก็อะไรคะ bake คำที่สาม cake lake make และคำสุดท้าย peg อ่า ถ้าเห็นเอกเกิดปุ๊บ ออกเสียงเป็น เอก อืม จำได้ไหมคะ ต่อไป อ่า ต่อไปเสียงอะไรคะ เอ เน เอ็น อ่า คำที่หนึ่ง den คำที่สอง hen คำที่สาม jet อ๋อ โทษทีค่ะ Jane อ่า คำต่อไป men อ่า ต่อไป pen คำสุดท้ายอะไรคะ ten ที่แปลว่าสิบนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย เอ เท เอ็ด จะมีเสียง t ด้วยนะ อ่ะ คำแรกก็เป็นอะไรคะ bet อ่า คำที่สองใส่เจอลงไปเป็น jet อ่า n net เอาเพอมาใส่ pet w มาใส่ wet เอา v มาใส่ vet อ่า เจอเอเธอเมื่อไรออกเสียงเป็น et โอเค อ่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายมีมาเพิ่มเติมนะคะ จะมีตัว เอ เบ เอ ออกเสียงด้วยกัน เอ เบ เอ อ่ะ คำแรก date คำที่สอง feb คำที่สาม web นะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งนิดหนึ่ง เอ ม m ถ้าเจอ เอ ม เป็น m นะคะ คำที่ที่หนึ่งคำว่าอะไรคะ dem คำนี้ไม่ได้อ่านว่าเกม แต่อ่านว่า gem นะคะ เพราะว่าตัว G ตามด้วย E มันจะออกเป็นเสียง J เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า gem นะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า hem อ่า เป็นไงคะ ง่ายไหม?